A flare in the sky signaled the final countdown.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, now.
เมื่อเห็นแสงและคลื่นระเบิดในทะเลทรายทำให้เขานึกถึงบรรทัดหนึ่งจากคัมภีร์ภควัทคีตา บทสนทนาบนสนามรบ ที่พูดถึงพลังการทำลายของจักรวาล
Now I am become death, the destroyer of worlds.
ณ บัดนี้ ข้าพเจ้าได้กลายเป็นผู้ประทานความตาย ผู้ทำลายโลกทั้งปวง
คำนี้มาจากภควัทคีตา ที่ออปเพนไฮเมอร์ใช้อ้างหลังเห็นพลังที่เพิ่งสร้างขึ้น และมันสะท้อนทั้งความตื่นตะลึง และความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขา